เราต้องเริ่มต้นจากการนั่งให้ถูกวิธีก่อน ในภาษาอังกฤษเรียกว่า tripod sitting การนั่งถูกวิธีเนี่ยจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราลดโหลดลง ภาระมันลดลง แล้วหนูจะนั่งสบายขึ้นเนาะ นั่งให้ สาม จุดสัมผัสพื้น สอง จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เราเรียกว่าเป็นปุ่มกระดูกเชิงกรานที่จะนั่งลงหรือกระดูกก้น แล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือกระดูกหางของเราวางลง ก็จะเป็น สาม จุดนี้นะครับ ให้สัมผัสรู้สึกใช่ไหมครับ งั้นทองต้องรู้สึกตรงนี้เวลานั่ง แล้วหายใจเข้าออกสบายๆ จากนั้นเวลาเราพักอะครับ น้องสามารถที่จะฝึกการขยับเชิงกรานขยับเอวด้วย เช่น อ่า เริ่มจากหายใจเข้าแอนเอวเล็กน้อยครับ หายใจออก คีปแบ็กกลับมากลับมาสู่ท่าเริ่มต้น สามตำแหน่งลงน้ำหนักดีนะครับ อ้าว หายใจเข้าสบายๆ เอวแอนนิดนึง หายใจออก อันเนี้ยการขยับกระดูกสันหลังส่วนเอวเนี่ยจะช่วยให้ทองเนี่ยทุเลาการปวดเอวได้มากเลย ทีนี้ส่วนหนึ่งของคนที่ฝึกปฏิบัติเนาะจะปวดสะบักด้วยอะทอง ถ้าทองอยากจะฝึกกระดูกสะบักด้วย กางไหล่ออกมานะครับ ประมาณนี้ หายใจเข้าเอวแอนนะครับ หายใจออก หายใจเข้าเอวแอนนะครับ หายใจออก ค่อยๆทำสบายๆ หายใจเข้าหายใจออกครับ ยังมีความรู้ตัวในลมหายใจ และรู้ตัวในการเคลื่อนไหวอยู่เสมอนะทองนะ เห็นไหมครับว่าแม้ว่าจะเป็นการพัก การขยับตัวนี้เราก็ฝึกการรู้ตัวร่วมด้วยได้จ้ะคนส่วนใหญ่จะถามกันอยู่เสมอเลยว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวได้แก่อะไรบ้างเนาะ ได้แก่กล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อท้อง เชิงกราน สะโพก และหลังครูก็จะให้ทองเนี่ยเรียกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมาทำงานพร้อมกัน ท่าเบสิกเลยลูกง่ายๆเลยนะ คือท่าแมลงตาย ท่าแมลงตายเนี่ยจะเป็นท่าที่เราจะต้องหายใจ กฎเหล็กคือห้ามกลั้นหายใจ ทำอย่างนี้นะครับ ยกมือขึ้นสองด้านแบบนี้ สอง ทองงอเข่างอสะโพก เก้าสิบ องศา อย่ากลั้นหายใจนะครับ หายใจเข้าออกเราจะทำแบบนี้ครับ ในอาทิตย์ที่หนึ่ง ที่เรายังไม่เคยเริ่มต้นมาก่อนเลย ทองทำแบบนี้ ห้า เซต เซตละ ยี่สิบ วินาที จากนั้นเนี่ยพอผ่านไปแล้วใน หนึ่ง อาทิตย์ กำลังกล้ามเนื้อเราเริ่มปรับตัว เราจะเริ่มรู้สึกได้เลยว่าเราตึงท้อง เราเริ่มเอ้ยทรงตัวดีขึ้น ตอนนี้เราจะเพิ่มเวลาจากเซตหนึ่ นึ่ง ยี่สิบ วิ เราจะจับเวลาเป็น สามสิบ วิ อาทิตย์ต่อไป สี่สิบห้า วิ อาทิตย์ต่อไป หกสิบ วินาที จำนวน ห้า เซต ทำเวลาเช้า เวลาเย็น ทีนี้ก็มีหลายๆคนที่กำลังกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอ เขาก็อยากจะฝึก แต่เขายกทั้งหมดเขารู้สึกเมื่อย มันมีวิธีเหมือนเดิมแต่ปรับแค่เอาแขนขึ้นช้าๆแบบนี้ เป็นลักษณะแตะแบบนี้ ถ้าเรายกแขนขึ้นเรารู้สึกเมื่อย เริ่มต้นงอเข่างอสะโพก ครูจะนับให้นะครับ หายใจเข้าออกตามปกติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่อยๆลงนะครับถ้านักปฏิบัติฝึกแบบนี้จ้ะ จนกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาจะนั่งได้ทนขึ้น และเขาจะนั่งแล้วไม่ปวด หลายๆคนนะทองที่ฝึกท่าแมลงตายเนาะ จะเมื่อยแขนแล้วก็เมื่อยสะโพก ดังนั้นเนี่ยครูก็จะมีท่าในการช่วยผ่อนคลายหลังจากทำท่าแมลงตายให้ทองด้วยนะครับ อ่ะ งั้นเราเริ่มกันเลย พอหลังทำท่าแมลงตายเสร็จแล้ว ทองไว้อย่างนี้นะครับหายใจเข้าครับ หายใจออกบิดนะครับ อย่างนี้ หายใจเข้ากลับคืนมาครับ หายใจออกครับ บิดลำตัว ดีมากครับ หายใจเข้า โอเค ออกบิดตัวครับ หายใจเข้า หายใจออก อย่างนี้ เห็นไหมครับ ทำไปกี่ครั้งถึงจะเรียกว่าพอ ไม่จำเป็นต้องมีจำนวนครั้ง ท่านี้เป็นท่าที่ทำแล้วเอาตัวเราเป็นหลักคือสบาย เพราะฉะนั้นจำนวนครั้งไม่มีความสำคัญ ทำแล้วทองรู้สึกว่าโอเค มัน move ดีแล้ว เคลื่อนดีแล้ว ผ่อนคลายแล้ว เราพอเลย ท่าที่คุณจะฝึกต่อไปนี้เป็นท่าที่มีการขยับจุดศูนย์ถ่วง ดังนั้นต้องค่อยๆฝึก แต่หลักการสำคัญคือทองต้องไม่ปวดนะ ต้องไม่เวียนหัวนะ ถึงจะฝึกพวกนี้ได้ อ่า ท่าเริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มจากท่าคลานครับ อ่ะ ทองคลานนะครับ โอเค คีปร่างกายให้ผ่อนคลายนะ จากนั้นหายใจเข้าครับ ถอยลำตัวขณะหายใจออกถอยตัวลงมาครับ แล้วยืดสบายๆหายใจเข้าครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกมาทางด้านหน้านะครับ เท่าที่ได้นะไม่ปวดนะครับ หายใจเข้ากลับคืนมาสู่ท่ากลาง หายใจออกถอยครับ ถอยหลังกลับไปยืดแบ็คเราอย่างสบาย หายใจเข้าขึ้นมานะครับ เยี่ยมมากหายใจออกค่อยๆเคลื่อนไปในท่าแอ่นตัว หายใจเข้ากลับคืนมาสู่ท่าเริ่มต้นครับทองท่าแอ่นตัวในบางคนเขาจะปวดได้นะลูกเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องฝืนนะครับเอาแบบนี้ในกรณีที่ไปข้างหน้าแล้วปวดทำอย่างนี้นะครับหายใจเข้าหายใจออกถอยลำตัวไปด้านหลังแล้วยืดนะครับอย่างเดียวยืดผ่อนคลายหายใจเข้ากลับคืนมาครับสู่ท่าเริ่มต้น หายใจออกถอยกลับคืนมาครับ เยี่ยมมากเลยหายใจเข้าตั้งตัวขึ้นมาแบบนี้ หายใจออกผ่อนลมหายใจออกแล้วก็ยืดลำตัวครับนะครับทำแบบนี้ชุดท่านี้ทองจะทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเราทำประมาณสักสองเซตนะครับไม่ต้องเยอะมากสองเซตทำได้ทุกๆวัน ลำดับสุดท้ายแล้วถ้าทองอยากจะฝึกขั้นสูงสุดก็คือการรักษาสมดุลอันนี้จะฝึกในการออกกำลังกายที่เป็นฐานแคบฐานแคบเพราะว่าน้องจะไม่ได้ลงน้ำหนักที่มือสองข้างและเท้าสองข้างแล้วเราจะลดจากสี่จุดเหลือสองจุดลองอยู่ในท่าเริ่มต้นก่อนนะครับท่าคานก่อนเห็นไหมครับเพื่อให้เกิดความสะดวกหรือง่ายยืดแขนซ้ายเห็นไหมครับพอทองยืดแขนซ้ายเราจะยืดขาด้านขวาให้ยืดออกไป อ่ารักษาตัวเองไว้ด้วยการหายใจเข้าออกสามรอบนะครับหนึ่ง สอง สามเอาลงครับสลับยกมือขวาครับแล้วก็เหยียดขาซ้ายหายใจเข้าออกสามรอบนะครับหนึ่ง สอง สามเอาลงครับอีกครั้งนะครับสลับครับหนึ่ง สองสามสลับครับผมอ่าสลับหนึ่งหายใจเข้าออกสอง สามลงมาสองครั้งซ้ำเนี่ยถือเป็นหนึ่งเซตเราจะทำทั้งหมดห้าเซตนะครับเพื่อประโยชน์อะไรประโยชน์ข้อที่หนึ่งนอกจากเราจะได้เรื่องแกนกลางลำตัวแล้วว่าทองเรายังได้เรื่องการประสานงานและจะช่วยรักษาสมดุลร่างกายด้วยฝึกไปเรื่อยๆทองจะมีความเสี่ยงต่อการล้มน้อยลง คิดว่าสิ่งที่เรานำมาคุยกันหรือนำมาแสดงในวันนี้จะทำให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยนำไปใช้ในการบำรุงดูแลธาตุขันธ์ของตัวเองให้มีความแข็งแรงและทนทานพัฒนาเจริญก้าวหน้าในวิธีปฏิบัติของท่านต่อไปนะครับก็หวังว่าสิ่งนี้ผู้ปฏิบัติได้ฝึกทำแล้วก็สามารถเผยแพร่ความรู้นี้ต่อไปนะครับกับคนอื่นๆที่ท่านรักได้ด้วยครับขอบคุณครับ